ใจหัวมันหนัง โอ้โหไป
อ่า
เป็น
ตามหัวมัน
คู่รอดใส่ไปคู่เลย
น่ะไม่สวย
ก็ฮัด
บ่ต้องให้มันยานนะเพราะว่า
มันอยู่เลยก็
รู้มันมันเหมือนเขาบ่ให้มันตื่น
มันตื่นละมันแดมาอีกสักก่อน แดมาไกลๆดิมึงจังเสียไม่ได้มันอยู่แล้วมันเนาะ
ต้องให้มันตื่นนะ
ไว้มันตื่นกับฝ่าแล้วที่น่ะสายอยู่ค่ะฝ่าควงปั๊บโหลด
มันขี่
ถ้ามันมาหาเรากับฝ่าควงปั๊บถ้ามันไปบุญมันเอามายาก
ดึงมาเลยบ่
มันสีเรื่องมันเนี่ยขั้นขั้นคลองแล้วมันก็เป็นเสือกยาวไปจังดึงมาอีกที่นึงก็ได้ เพราะว่าขั้นมันไหนมาแล้วมันจะมาอยู่ ขั้นเป่าแข่งก็ยังว่าเป่าแข่ง
ยังไง
น้าเจ๊
ก็ดึงมาทั้งในเลย
เออมาทางไหนก็มาพ่อมันอยู่เสือกมันยาวอยู่
กับแม่กล้วย เขาเขาโอ้เขาเราก็ว่าฮัดหลัง
เออ
เราก็ฮัดหลัง ยักษ์ที่ยักษ์ที่ไหนก็เอามาป่วยที่หลัง ถูกข้างอยู่ข้างไหนก็ได้ใส่ไปก็
เลยเลยเนาะ
แล้วก็
เดี๋ยวนี้มันเพิ่มอยู่
มันอะไรนี่ว่าล่ะ มันเลย
เสียงเสียง คือกับไป โหกับไปโหกับเมียโหกับไป
จ้า
แล้วจะดึงมาวันนี้นะ คอยดึงว่า เอาไปยักษ์ต้นไม้ไว้มันจับต้นไม้ทั้งเดียว
เดี๋ยวให้มันออกจากตามันก่อนจังจับกันได้ดอกมันมีเสือกอยู่ ยาวเลยต้องคอย
ว่างกล้วยแม่น่ะเลือกเขามัน
ออกจากตามันต้องก่อน ดึงลงทางใต้ที่มัน เออดึงลงทางใต้
เขาเสือกขุนพาดพาดเกี่ยวปั๊บไปดึงเขามา
เออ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 
ลอยมา
เออเออเออ
เอาเอาเอาความกอดให้เขาไว้กอดปั๊บไว้เลย ตรงดึงเสือกไว้ดึงเสือกแล้วก็นั่งไว้กอดกอดกอดเขาก็นั่นละ กอดใส่น้ำ กอดกอดกอดเกี่ยวตัวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโหดมันน้ำเลือด เกี่ยวเกี่ยวดึงเขาด้วยดึงเขาด้วยเอาเอาดึงเขาด้วยดึงแง่ไรจงดึงไว้ ดึงไกลดึงไกลดึงไว้ ดึงมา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 
เอาเสือก
ดึงมาดึงมาเราต้องต้อง
เอาสวนเข้า
อย่าไปย่านที่ขันยานสีไปเลย พักไว้นั่งก่อนก็ได้
เออ
เออคอยยัดเขาไว้
เออ
เออดึงเขากะว่ามันมา
ดึงเข้ามาเออ
ดึงเขาเรื่อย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 
เออ
ดึงเขาเรื่อย
เอามาเอาหญ้ามาเอาหญ้ามาเอาหญ้าเอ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 าหญ้า
ดึงเขาเรื่อย มันบุจักเอาหรอกปันน่ะนะ
เอาหญ้า
อะไรยัดเขาเรื่อย เออก็ดึงซอยที่ดึงดึงเออ
โอ้ยหนักแน่
ดึงเขามา ดึงไกลๆยงดึงไกลๆดึงแห้งดึงไกลๆก็ดึงเขามา
เอามันขึ้นเครื่องบ่ เออขึ้นมามาเอาหญ้าก่อนได้ไหม
เอาเอาเอาข้างมันขึ้นใจวะนี่ เอาข้างมันขึ้นใจดึงไว้ยงดึงไว้ ข้างขึ้นใจ เออเอาข้างขึ้นใจดึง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 ข้างขึ้นใจเอาข้างขึ้นใจ
มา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  เดี๋ยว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 จะเปล่าอย่าตีอย่าตี
เอาข้างขึ้นใจยงเอาข้าง รอก่อน
เออไปเถอะเดี๋ยวไปเถอะ
ครับ เดี๋ยวพ่อปล่อยพ่อปล่อยปล่อยไปเรื่อย
ตีมันเนาะบ่แทงเราเป็นยังนี่
แจ้งกันนะ
เออมันอยู่ส่งไหนก็ส่งกันละ
แจ้งว่าอะไรหรอกให้มันขึ้นกว่านั้นเนี่ย
เออได้สัน
นั่นบ่
อยู่ไสเราเตรียมมามาไว้ใกล้ๆนี่ที่ละนี่
ดึงเขาทำเลยขึ้น
เออ
ป้าจะป้าจะป้า
เออเออเดี๋ยวไปเถอะก็ได้
อย่าตีเออบ่บ่
เอาจะฝ่าฟัน
นี่ละ
จะฝ่าแพงมัน
เอาต้นข้าวเอาเสือกเลยล่ะต้นข้าวเอาเสือก
โอ้กาขามันขึ้นเทิงแล้วก่อนตัวมันจะอะไรที่กัน
เออ
ดีนะ
ต้นข้าวเอาเสือกได้ไหม
เดี๋ยวนี้ไป
ไปลายจะดีนะรถเข้าเรียกไปแล้ว
ไปสวนข้าวกันแล้วตัว
ได้เนาะ
ข้าวเอาเสือกได้ไหม เออเอาข้าวเอาข้าวมันใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วพอสนแล้ว
จับเนื้อขึ้นแล้วก็ดึงมาจกจับเนื้อขึ้นมันเนื้อขึ้น
เออ นี่เลยนะข้าวดึงเข้ามา
ดึงลง
เออ
ต้นข้าวเอาเสือกก่อน
แล้วนั้น
เออต้นข้าวเอาเสือกก่อน ต้นข้าวเอาเสือกก่อน
ลงมาหรอกตอนมันเขามาคนนั้นแม่เว้ยมันดีทวงเว้ย ดึงขึ้นมาไปกัน
ต้นข้าวเอาเสือกก่อน ต้นข้าวเอาเสือกก่อน
กูอยู่วงการมันเกี่ยวว่า
ต้นข้าวเอาเสือกต้นข้าวเอาเสือก มันอยู่แล้วก็แค่เอาซ่อนเลย
เดี๋ยวทำ
มันได้จะไหนแล้ว มันมามันรู้กันละ มา
เราดึงขึ้นได้ครับยกขึ้นได้ครับเขายกเลยยกขึ้น
ยกคอมันขึ้นมา
เออยกยก
ยกคอมันขึ้นมาสิมันนี่
มันสูงโผดเนาะเอออยู่ด้วย
ก็บ่สูงหรอกก็
สูงเลยกันแล้วเขาเอาจับคอมันเงยขึ้นนะน่ะ
จับข้อขึ้นนะ
จับเงยขึ้นมากูสิดึงอีก เออจับคอมันเงยขึ้นมาเออ
เออนี่ขึ้น เออดึงขึ้นขึ้น
อ้าว เงยขึ้นมา
ไอ้เราขึ้นมาเนี่ยสนเข้าน้อยเดียวก็ได้ลูก
เอออ้าวว่านี่อ้าว
คอยขึ้นมาคอยขึ้นมา
อ้าว
มีสิบ
เออ เอาขึ้นมาอีกก็ได้
เอาให้เขาแทงดังก่อนนี่อ้าวเอาเอา
ถึงอยู่หรอก
เขาแทงดังก็บาทนี่
ว่ามึงดึงแล้วเจอได้ ถ้าว่ามันเงือกขึ้นเปล่ายัดเขาขึ้นมาเทิงเลยเขามันเงือกขึ้นมันยากเออดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา
อ้าวอ้าวอ้าวบาทนี่
ดึงหัดเข้ามาเข้ามา
เออเอาเอาเอา
ถ้าว่ามันเงือกขึ้นมา
อ้าวมันนั่นล่ะไม่จะน่าจะเฮ็ด
มันเงือกขึ้นมาเอาเปล่าหัดขึ้นมาที่ละ
เออถ้าเดี๋ยวเรามัน ถนัดอยู่ดีๆลายอยู่ดีๆอยู่ดีๆสวนเข้าก่อน
เออรอกันรอกันเราบ่หันนี่ละ แล้วมันจะบ่เข่งโหดเรื่องสิละโดด
เออสวนเข้าก่อน
ว่าของท่านอันนั้นมันอันนั้น
อันนี้ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
สวนเข้าก่อนสวนเข้าก่อน อย่าเตียงอะไรอย่าเตียงอย่าเตียง
มัน มันจังบ่ได้ทวงตัวล่ะ
ดูนะ
สวนเข้าเอาเสือก่อนล่ะสวนเข้าเอาเสือ
มันตึงไหนมันแผลตัวมัน
สวนเข้าเอาเสือก่อน
แค่แล้ว ตีกที่ละนะ
สวนเข้าเอาเสือสวนเข้าเอาเสือ
แต่ว่ามันเงือกขึ้นมากายใหม่เลย
เออสวนเข้าล่ะสวนเข้า มันอยากดอกซ้ำบงหูตัว
อ่าตาว่ามันเด้งมากเด้งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวนเข้าก่อนนอนลงจังบ่เมื่อย
มือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบมึงได้
เป็นจุดจุด
สวนเข้าก่อนสวนเข้าก่อน
ถ้ามันเงือกขึ้นมามึงยัดขึ้นเลยเสียเลย
เออ
เหยียบมึงได้มันจะเจอมาเหยียบมึงได้สวนเข้าก่อนล่ะสวนเข้า
เดี๋ยว
เล็กก่อนนะ คือจังบ่ได้ใส่กับเสือก
เออจุดเสือกใช้เดี๋ยวป่ะ
บ่แล้วกูเสือกมันคือจังผูกเสือกใส่กับหนีบ่แม่นบ่
อยู่นะ
เด็กไล่ตัวนี้เชือกตั้งหางเข้าตั้งหาง
เสือกตั้งหากบ่
ให้มันใหม่เลยก็ได้เดี๋ยว
ไม่บ่เขาเด้อ
ไม่มันแท่งเขาไปสักวันตัวนี้
เดี๋ยวเขา
นะ
เดี๋ยว
เอาเล็กมันแทงก่อนบ่แม่นบ่
เป็นนั้นใหม่เลย
เขาเอาเล็กแท่งก่อนไม่มันแท่งเขาเตี้ย
ไม่มันแทงบ่เขา
ไม่ไปหักก่อนได้
เอาสิหักก่อนซ่อน บ่เขา
ไม่ไปหักก่อนได้มันบ่เป็นของเนี่ย
บ่เขาเอาเล็กแทงก่อน
เดี๋ยวกัน
เล็กแท่งเขาเป็นหูซะก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วว่าขั้นแทงก็แทงได้อยู่มันหันบ่แทง
อันนี้
เอาเล็กแทงแทงก่อน
เล็กแท่งเอา
เอาเอาเดี๋ยว เอามัน ตายมันสิอยู่ตาย
มันจะปกติหูเก่ามันกี่เก่า
เห็นอยู่บ่
ไม่แพ้ เก่าซ้อมเขาหูเก่า
ถ้ามันเงือกขึ้นมามันขึ้นมา
อย่างเงี้ย
มันสูงเออเออดึงเขาดึงเขามันเงือกขึ้นมา
สวนเข้าเวลาสวนเข้าสวนเข้าสวนเข้า
ย่อย่อหลังขึ้นมาพร้อมเท่านั้นมันขึ้น
สวนเข้าสวนเข้าอย่าเตียงอย่าเตียงเออ
เออย่อหลังขึ้นมาครับมัน
สวนเข้าสวนเข้าเออเออ
เออเออ ดึงไว้ดึงไว้ยัง
ปล่อยตัวก็ได้
ปล่อยแล้วมันดึงมาหยาบเลย
เอาไป หยุดก่อน
แม่จะมาอยู่ละ
เดี๋ยวดีที่ลาเขาก็ต้นข้าวก็เรียกกันแล้ว
สวนเข้าสวนเข้า
เออ เข้าคุยหน่อย
พอเชือกมันมันสูงไหน
เอาเอาเอามันอยู่
มันเพราะอะไรหรอกแต่ว่า
ถ้ามันอยู่ เอาเล็กนะตัว
มันสูงไหน
เอาเด็กหานมันบ่ได้ได้ไหมไม่แตกแล้วเราได้บาดนี้ ไม่มันแตกไปได้หัน มันเขาได้มันไม่
ดังอะไร เออสวนเข้าเอาเสือเลยล่ะเด้อ อย่าเตียงอย่าเตียงเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็แล้วล่ะเนี่ยอย่าเตียงอย่าเตียงอย่าเตียงนี่ตีล่ะเป็นคนหูนี่ตี
กูยานกูยานไม่ฮักก่อนอยู่
คนหูนี่ตี
ครับแล้ว
มันบกคมบ่แหลมเลยไหม
คนหูนี่ตี เข้าชนเข้า เข้าชนเข้า
ใจอยู่ไป
ชนเข้าชนเข้า
มันบกไก่เลย
พอยกขึ้นมาเลย
สูงไกลแล้วเนี่ยสูงไกลเลย
โอ้ยช่วยสมมัน
สูงก็ตามนี่ว่าเวลานะมันก็เขาไปได้ที่เก่าเนาะ เอาเล็กกันหน้ามันดูเราได้เนี่ย
เล็กฝั่งมันปก
ดูเราได้เนี่ยเออเนี่ยเอาเอา
ใหม่ใหม่
มาละสวนข้างมันถึงมันเนี่ย สวนเข้ากันสวนเข้ากัน สวนเข้ากันสวนเข้ากัน เข้ากันสวนเข้ากัน เข้ากัน เข้ากัน สวนเข้ากันเอาเสือกสักกันอย่าตีเตียงจังน้อยก็แล้วตัวนี่นี่ละสวนเข้าไปแนวสิละแต่ตัวหูซื่อๆย่านนี่หยังเนี่ยนี่ ผูกเสือกให้เนี่ย
เออ
สวนเข้าสักก่อน อย่าเป่าไปเอามา อ๋อที่แล้วเราตัวนี่สิย่านนี่หยังจังน้อยก็ใส่เสือก อย่าเลี่ยนที่เราอย่าเลี่ยนอย่าเลี่ยนมันบ่เก็บดอก มันบ่เก็บเพราะเป็นไหนดอก
ห้าดาวใหม่แค่
อย่าเลี่ยนอย่าเลี่ยนอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆอย่าเตียง จะนอนลง
แค่แค่
นอนลง
มันคือบ่เขาหูเก่า
เอาอยู่บ่ล่ะมันต่อแน่อยู่ล่ะ
เขาเนี่ยอยู่
เอออย่าเตียงอย่าเตียงแล้วก็แล้วแล้วก็แล้ว
งั้นบ่เขาหูเก่ามันคือ
แล้วก็แล้วแล้วก็แล้วอย่าเตียง อย่าเตียง นู่นิ่งนิ่ง นู่นิ่งนิ่ง
มันเจ๊ดอก
อืมไปไปแทงเอาบาดมันนอนหรอก
เอาเดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวหา
เอาเล็กเบิ้งเล็กแข็ง
เดี๋ยวแข็งกันไปหาก่อนนะ
เล็กเล็กอยู่ลุ่มหัน เอาเล็กกันแทงโลดมันนอนน่ะนะมันบ่ได้ตีงดอกมันลุกบ่ขึ้นดอกกันถ้ามันนอนแล้วบ่ลุกหรอกแทงโลด
หลัง
สายไว้ปานนันดอกอ่ะแทง เออนอนนี่ล่ะนอนอย่าเตียงอย่าเตียงอย่าเตียง อย่าเตียงเด้อ ผลเข้าเสือกโอ้ย มันลูกอย่าเตี้ย
เฮ้ย
เข้าเสือกกันล่ะคนเข้าเสือกก่อนอย่าเตียงเด้อ
วางมือวางแขนเนี่ย
เตียงเด้อ
นะจอดนะ
ก็บ่
ถ้าเราเด็ก
เอออย่าเตียงล่ะอย่าเตียง แล้ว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  สอดแล้วสอดแล้วบาดนี่สอดแล้วเออ
เออจับเขาดิ จับ
เออสอดแล้วเออสอดแล้วสอดแล้วสอดแล้ว
ว่าแล้ววะ
เออ
ตกมาแล้ววะเสือ
ย่างย่างเป็นเลือดเป็นใหม่อ้าวยัดเตียงยัดเตียงแล้วก็กระดึงออกให้นี่ เขาเอาออกให้ยัดเตียง อ้าว เดี๋ยว
พยายามเอาเสือกให้มันตรงกับขนาดนั้นครับ
โอ้แล้ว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 นั่นแล้วแล้ว
เออ
เออ
ก็ระวัง
สอดแล้ว เอาคุ้มครองอ่ะ
เออ เอาว่า
อ้าวบูคูกว่าเนี่ย
เดี๋ยวกันจะผ่านงานมัน
เออแล้ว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 จะแก้ให้ดอก
เออก็ทุกวันที่แล้วก็ชกเข้าชกยังล่ะ
โย่
มันก็สบายตัวเป็นตัวเป็นปอ ไม่มากผมเสือไม่พอตัว โอ้ยมันง่ายได้เห็นยังไง มันปวด
โอ้ปันเยอะ
ปวด ปอเสือก ทิ้งไว้เสือก ไปปล่อยไปรับอยู่ใช่ไหม
มันปัดปัดต้นไปก่อน
ตัวนี้บ่
เอากลับเก็บเอาไปเก็บนะ ทุกพลัง
ตัวนั้นนั่นเนาะ
มันยังเอาเขามา
เออแล้วเราตัวบาทเนี่ยเอาเกลือไปกิน
เอาแก้ไปปากมัน
เอา
ว่าจับหกเลยที่
เออเอาเกลือเกลือ
เอาใจพวก เอาผู้หลังมัน
เอาเกลือเกลือ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวก็เริ่มกินตี
เอาเกลือทางเขาดังเลย
เราก็ไม่หลายดวงเนาะ คือคือทั้งหมดเลย
ถ้าบ่ดีมันก็สิแทงง่ายอยู่ มันก็ดีจนเบิดแห้งคนแล้วคนก็สิบ่แทงบ่คน
นะแต่ว่าต้องเอาเด็กอยู่ถ้าพูดต่อใหม่มันอะไรมันนะ
ไม่ พระแม่ธรณีได้บ่หันบายหัวปับเลย แท่งเขาพูดเลย แบบบ่ หัวว่าอันบายเบิ่ง
อ่าสำคัญเสือกคือขนาดหนาวว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแหกแหลก
ว่าแบบนี้สำคัญว่าเสือก
แอกแรก แอกแรก
เดี๋ยวชนเข้า